สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องพี่วีเก๋งสวยเกรด A วันนี้นะครับพี่วีพามาชมรถเก๋งระดับผู้บริหาร 1 คันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสีบรอนซ์นะครับผมสภาพสวยๆ กิ๊บๆเป็นรถ Toyota Camry ปี 2017 ราคาตั้งขายอยู่เพียง 599,000 บาท ด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า สีตัวของกระจังหน้านะครับผมสีดำ piano black ตัดกับคิ้วสแตนเลสพร้อมโลโก้โตโยต้าสวยๆ แบบนี้สภาพกริบๆเลยนะครับสำหรับรถผู้บริหารคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้าคู่หน้าสวยทั้งสองข้างนะครับผมในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวนี้รัดมากับยาง Bridgestone นะครับผมล้อขอบ 16 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับช่วงล่างต้องบอกว่าโรงงานแท้ๆนะครับผมสภาพของตัวเนื้อยางยังนิ่มๆอยู่นะครับ ใช้งานได้ในสภาพยาวๆแน่นอน ในส่วนของตัวด้านข้างรถครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับ กระจกไฟเลี้ยวนะครับผมติดตั้งทั้งสองข้างนะครับ รถคันนี้นะครับ กระจกเดิมยังคงเป็นกระจกแท้โรงงานโตโยต้ารอบคันแน่นอนนะ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าภายด้านนอกเนี่ยสภาพสวยกริบเลยนะครับริ้วรอยจากการใช้งานน้อยมากๆนะครับ ในส่วนของตัวผิวพรรณของตัวสีบอดี้รถเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเพชรยนต์ดูแลมาให้พร้อมใช้จริงๆนะครับผม ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ไฟท้าย LED Light Guiding ตัวนี้สภาพสวยจบนะครับ เลขทะเบียนของรถคันนี้นะครับ 2กไก่ทพุเท่า 9994 ครับผม พี่ๆสนใจทักหาพี่วีได้เลยนะครับ 0867098787 รถคันนี้ต้องบอกว่ารถผู้บริหารราคาพิเศษ ตัวนี้น่าใช้มากนะครับผม เปิดให้ชมในส่วนของตัวด้านท้ายครับผม ด้านท้ายช่องลึกๆแบบนี้นะครับ วางกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 2-3 ใบสภาพสวยๆเลยนะครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ จุดเม็ดอาร์คจุดพับต่างๆ ของโครงสร้างเนี่ยเดิมแท้โรงงานแน่นอน รวมไปถึงรถคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของตัวไฟท้ายก็ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมแท้โรงงานนะครับ ฝากระโปรงคันนี้ด้านหลังไม่เคยมีการถอดทำสีแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแน่นอน จุดเม็ดอาร์คต่างๆ ลักษณะของตัวฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้โรงงานสนิทเลยนะครับผม ในส่วนของตัวด้านท้ายต้องบอกว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามกริบๆนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของแผงข้างประตูครับ แผงข้างประตูเน้นโทนสีดำ มีการหุ้มหนังในส่วนของตัวพนักรองแขนนะครับ ลักษณะของตัวคอนโซลเนี่ยมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะ สภาพสวยกริบแบบในภาพเลยนะครับ ลักษณะของออปชันในรถคันนี้ก็ให้มาแบบครบครบจบจบแน่นอนนะครับ จุดชาร์จโทรศัพท์มีมาให้ครบนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือว่าข้างคนขับเนี่ยเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยครบทุกจุดแล้วนะครับลักษณะของตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้สีส้มออกน้ำตาลแบบนี้นะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันในส่วนของฝ้าเพดานทุกอย่างอยู่ในสภาพสวยกริบเลยนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ 2.0G ปี 17 คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถผู้บริหารใช้งานสภาพสวยจบครบต้องคันนี้นะครับผมราคาตั้งขายเพียง 599,000 บาท สนใจทักหาพี่วีได้เลยนะครับในส่วนของตัวเบาะด้านหลังครับตึงๆสวยๆแบบนี้แน่นอนนะครับรอบคันเบาะหนังเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับฝ้าเพดานด้านหลังก็ยังคงสวยงามสภาพกริบเลยด้านหลังในส่วนของตัวรถ Camry เนี่ยจะมีในส่วนของตัวม่านหลังนะครับตรงจุดพนักรองแขนสามารถเปิดพับขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะครับมีมาให้ครบจบจริงๆสำหรับรถผู้บริหารของค่าย Toyota ในนาม Camry 2.0G ตัวนี้น่าใช้น่าจัด จัดได้จัดเลยนะครับด้านหลังมีในส่วนของตัวช่องแอร์นะครับผมลักษณะภายในห้องโดยสารเนี่ยออกแบบมาให้มันดูหรูหรามากขึ้นนะครับด้วยโทนสีเบาะโทนสีภายในเนี่ยตัดกันแล้วดูลักษณะรถเนี่ยเป็นรถยุโรปแน่นอนนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยครับอย่างที่บอกไปพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุมีมาให้ครบแบบนี้พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงแบบนี้นะครับมี Wireless Charger ในส่วนของตัวชาร์จ iPhone ลูกค้าใช้ iPhone สามารถวางชาร์จได้เลยนะครับผมในส่วนของด้านในต้องบอกว่าสภาพของรถคันนี้สวยกริบจริงๆนะครับสังเกตจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหนังยังสวยๆเลยนะมีส่วนของตัวลายไม้นะครับผมในส่วนของตัวพวงมาลัยก็ยังอยู่ในสภาพสวยๆหน้าจอมาตรวัดต่างๆสีสันสวยงามสัญลักษณ์ Camry แบบนี้นะครับสภาพสวยจริงๆนะในส่วนของพี่ๆที่กำลังมองหารถในกลุ่มนี้อยู่นะครับตัดสินใจได้เลยนะว่า Toyota Camry 2.0G คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับด้านข้างปรับเซตในส่วนของตัวเบาะที่นั่งได้อีกต่างหากนะสำหรับรถ Toyota Camry 2.0G คันนี้ทุกอย่างสวยครบจบจริงๆนะในส่วนของตัวหัวเกียร์นะครับผมมีการเล่นลายไม้แบบนี้สภาพสวยจริงๆสวยจบแน่นอนนะครับผมสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถในกลุ่มนี้อยู่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาพี่วีได้เลยนะครับที่ 0867098787 พี่วียินดีให้บริการในส่วนของงานข้อมูลต่างๆจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดยินดีให้บริการนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับเปิดให้ชมนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับผมลักษณะของเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันแน่นอนนะครับลักษณะงานโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นคานหน้าในส่วนของตัวโคมไฟ รวมไปถึงด้านข้างหัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ เบ้าโช้คฝากระโปรงทุกอย่างเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ จุดเม็ดอาร์คแต้มสีทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ก็ยังคงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ มีสัญลักษณ์ป้ายเพจมอกทุกอย่างอยู่ครบเลยสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถเดิม สภาพสวยประวัติศูนย์ Toyota Camry 2.0G ปี 17 คันนี้สีบรอนซ์นะครับ พร้อมใช้งาน พร้อมให้ได้จับได้จองเป็นเจ้าของในราคาเพียง 599,000 บาท สนใจทักหาพี่วีได้เลยนะครับ ย้ำเบอร์กันอีกครั้ง 0867098787 ยินดีให้บริการในส่วนของงานจัดไฟแนนซ์งานซื้อสด ถ้าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมไม่สะดวกวิ่งมาเซ็นไฟแนนซ์เรามีบริการเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ ยินดีให้คำปรึกษาให้บริการแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า Toyota Camry 2.0G คันนี้